ครับกลับเข้ามาในช่วงของรายการตลาดนักคิดนักคิดการตลาดนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงของ Marketing Insight นะครับฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะพาไปดูกิจการนะครับ วิธีการที่จะทำให้เราสามารถที่จะสร้างรายได้ได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปลงทุนลงลงแรงอะไรมากนะขอให้มีความเข้าใจนะครับวันนี้เนี่ยผมมากับท่าน ซี อี โอ ของบริษัท Top Up to Rich นะครับหรือกรรมการผู้จัดการนะฮะคุณสรวัตรไพศาลสรวัตรนะครับหรือคุณเคนนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณเคนว่าคุณเคนเขามีวิธีการทำยังไงให้คนสามารถที่จะใช้สิ่งที่ใช้อยู่ประจำวันแล้วเปลี่ยนแปลงมาเป็นรายได้ได้นะครับกับ Top Up to Rich ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับคุณเคนครับ
ครับผม สวัสดีครับ
เอ่ออยากทราบว่าจริงๆแล้วคนอาจจะไม่เข้าใจว่า Top Up to Rich คืออะไรลองอธิบายคร่าวๆหน่อยได้ไหมครับเป็นแนวคิดยังไงครับ
ครับ Top Up to Rich เนี่ยนะครับก็คือมันเป็น แนวคิด
ครับ
นะครับ ของการทำธุรกิจรูปแบบใหม่นะครับ
ครับ
ที่จะเปลี่ยน รายจ่ายประจำนะที่พวกเราต้องจ่ายอยู่แล้วเนี่ย
อืม ครับ
นะครับให้กลับมาเป็นรายได้
อืม
รายจ่ายประจำคืออะไรบ้างก็ตั้งแต่ค่าโทรศัพท์มือถือ
อืม
ค่าน้ำค่าไฟ
อืม
นะครับ ค่า ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆนี่คือสิ่งที่เราจะต้องต้องซื้อกินซื้อใช้อยู่แล้ว นะครับแต่ทำยังไงล่ะที่ถ้าเราจะ จ่ายเท่าเดิม ซื้อของแบบเดิมแต่สามารถจะสร้างรายได้
คือเรียกว่าใช้ชีวิตประจำวัน
เหมือนเดิม
แล้วก็มีรายได้ด้วย
มีรายได้ด้วย
แล้วแล้วคุณเคนทำยังไงเนี่ย
ก็เริ่มต้นจากการที่เราต้องเราก็ใช้แนวคิดของการสร้าง เครือข่าย
อ๋อครับ
ของผู้บริโภคนะครับ
ครับ
เมื่อเราคิดที่จะสร้างเครือข่ายของผู้บริโภคเกิดขึ้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องสร้างเครื่องมือ
อืม
นะครับ ที่เรียกว่าระบบนะครับระบบที่เราสร้างขึ้นชื่อว่าระบบ Intelligent Top Up System หรือว่า ไอ ที เอส
ไอ ที เอส
ไอ ที เอส นะครับ
มันมันวิเศษยังไงระบบนี้
คือ ไอ ที เอส เนี่ยนะครับมันคือเป็นระบบที่เราคิดค้นขึ้นครั้งแรกในโลกนี้เลยนะครับมันเป็นระบบที่สามารถที่จะเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือ
ครับ
ทุกเครื่อง
ครับ
บนโลกนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมือถือจอขาวดำจนกระทั่งเป็นมือถือแบบสมาร์ทโฟน
ครับ
นะฮะ เมื่อโทรศัพท์มือถือนะครับเหล่านี้เนี่ยครับถูกนำมาเชื่อมต่อกับระบบ ไอ ที เอส แล้วเนี่ยมือถือมันก็จะทำได้มากกว่า
แล้วระบบที่บอกว่ามันง่ายและสามารถใช้โทรศัพท์สามารถที่จะทำให้เกิดรายได้ได้เนี่ยอยากให้คุณเคนช่วยอธิบายหน่อยสิว่า มันทำยังไงฮะแล้วมันง่ายยังไงฮะ
ครับก็คือเรายึดหลักก็คือธรรมชาติของมนุษย์
ครับ
นะฮะถามว่าวันนี้มนุษย์ทุกคนต้องใช้โทรศัพท์มือถือใช่ไหมครับทุกคนต้องมีรายจ่ายอยู่แล้วนะครับงั้นเราก็เชื่อมต่อนะครับระบบ
ครับ
ไอ ที เอส เนี่ยครับกับโอเปอเรเตอร์นะครับด้วยระบบเติมเงินของโอเปอเรเตอร์นั้นๆนั่นก็สามารถที่จะทำให้คนทุกคนที่มีมือถือเนี่ย ต่อไปนี้เขาไม่ต้องเดินออกนอกบ้านนะไปหาจุดเติมเงินอีกต่อไปละนะครับเที่ยงคืนดึกดื่นตีหนึ่งตีสองไม่ต้องเสี่ยงภัยอันตราย ออกไปนอกบ้านนะครับเขาอยู่ที่บ้านเขาสามารถใช้มือถือของเขาเนี่ยกดเติมเงินให้กับตัวเองได้เลยเพราะมันก็สร้างความสะดวกสบายให้กับเขา
อืม เอาแล้วแล้วเงินมันจะมาจากไหนอะฮะ
อ่านั่นคือระบบ ไอ ที เอส ที่เราที่เราสร้างขึ้นไงครับหลังจากที่เขา register แล้วเนี่ยนะครับระบบจะสร้าง
ครับ
iBox ขึ้น
ครับ
นะครับ iBox มันก็เหมือนกับกระเป๋า
กระเป๋าเงิน
นะครับกระเป๋าเงินนะครับของเขาไว้นะครับซึ่งกระเป๋าเงินเนี้ยนะครับมันก็จะ
อืม
สามารถที่จะเอาเงินในกระเป๋าเนี้ยนะครับมาเติมเงินมือถือนะครับแล้วก็สามารถจะเอาไป ใช้อย่างอื่นได้ด้วย
อืมระบบก็คือว่ามีโทรศัพท์มือถือเอาไป register ในระบบเอ่อ intelligent system เนี่ยนะครับ
ครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะสร้างเป็น box ขึ้นมาหนึ่งอันเราก็เอาเงินไปใส่ใน
ครับผม
box นั้นจะเท่าไหร่ก็ตาม
ครับ ครับ
แล้วต่อไปนี้จะซื้อของอะไรก็กดผ่านมือถือ
ใช่
แล้วรายได้มันจะมาจากไหนฮะ
อ่าคราวนี้นะครับวิธีการที่จะเกิดรายได้เกิดขึ้นนะครับเรา นอกจากที่เราสร้างความสุขสบายแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องสร้างกำลังซื้อ
ครับ
นะครับให้กับผู้คนด้วย
ครับ
นะฮะด้วยหลักการตลาดของเรา
ครับ
ซึ่งแตกต่างจาก รูปแบบการตลาดแบบอื่นเราใช้การตลาดที่เรียกว่า viral marketing
ครับ
คือปากต่อปากบอกต่อนะครับมันคือการสร้าง
ครับ
network
อืม
นะฮะเป็นรูปแบบของ network marketing เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่เขาได้ใช้แอปพลิเคชันแล้วเขามีความสะดวกสบายนะครับเขาก็บอกต่อออกไป
ครับ
นะครับเมื่อบอกต่อออกไปเนี่ยนะฮะมันก็จะเกิดการสร้างเครือข่าย
อืม
ไปเรื่อยๆนะครับเป็นรูปแบบของ
ครับ
network
คือสมมติว่าผมมี box แล้วมีสตางค์อยู่ใน box แล้วผมใช้เนี่ยผมจะมีรายได้ไหมเอาเอาแค่ตัวตัวเราคนเดียวก่อน
ครับ มีครับมีมีมี
คือยังยังไม่ต้องบอกใครเลยก็มีรายได้แล้ว
ก็มีครับการเติมเงินนะครับ
เหรอทำยังไง ฮะ
จะได้ส่วนลด
อ่า
ปกติเราไปเติมเงินที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราเติมร้อยหนึ่งนะครับมันก็เดินกลับบ้านมือเปล่า
อ่าถูก
แต่การเติมผ่านระบบ ไอ ที เอส เนี่ย มันทำให้เรามีส่วนลดเกิดขึ้นด้วย
อ๋อสมมติสมมตินะฮะผมยกตัวอย่างว่าผมไปลงทะเบียนแล้ว
ครับ ครับ
ผมใช้โทรศัพท์เดือนละสามร้อยบาท
ครับ
ผมก็เอาเงินไปใส่ในบล็อกสามร้อยบาท
ครับ
พอผมเอาเงินไปใส่ในบล็อกสามร้อยบาทปุ๊บพอถึงเวลาปุ๊บผมก็เติมเงินให้ตัวเองสามร้อยบาทแหละ
อ่า
ตอนนี้ผมเกิดรายได้ยัง
อ่าจะเป็นส่วนลด
อาจจะเป็นส่วนลดที่เกิดขึ้นก็แปลว่าผมใช้ได้มากขึ้นถูกไหมฮะ
อ่าเป็นส่วนลด อ่าถูกต้อง
อ่า
แต่การที่จะเกิดรายได้ นะครับบริษัทก็เปิด โอกาสให้กับ สมาชิกเนี่ยนะครับที่เข้ามาสู่ระบบเราเนี่ยได้มีโอกาสทำธุรกิจร่วมกับบริษัทด้วยคือการทำการตลาดร่วมกัน
อืม
นะครับนั่นก็หมายความว่าตอนนี้เนี่ยผู้บริโภคทุกคนไม่ใช่เป็นเพียงแค่ผู้ใช้เทคโนโลยีอย่างเดียวเขายังเป็นอยู่ในฐานะเป็นผู้ถ่ายทอดเทคโนโลยีด้วยนะครับ การที่เขาถ่ายทอดเทคโนโลยีออกไปก็คือเหมือนเขาเป็นเป็น dealer
อืม
เป็นตัวแทนจำหน่ายนั่นเองนะครับเขาก็จะมีส่วนในการขายระบบ ไอ ที เอส
อืม
ให้กับบริษัทออกไปด้วย
งั้นเดี๋ยวผมสรุปให้ท่านผู้ชมดูนะฮะ
ครับ
เราเติมเงินโทรศัพท์มือถือนะครับเขาสร้างบล็อกให้เราเราเอาเงินเข้าไปใส่สมมุติว่าเราใช้สามร้อยบาท
ครับ
เราก็เอาเงินเข้าไปใส่ในนั้นพอถึงเวลาเราก็เติมเงินให้ตัวเองสามร้อยบาท
ครับ
เงินที่เราจะได้รับก็ไปอยู่ในรูปของส่วนลดก่อนตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเติมสามร้อยอาจจะเติมสามร้อยจริงแต่ยังมีเงินเหลืออยู่ในบล็อกด้วยกี่บาทก็ตามอาจจะห้าบาทสิบบาทหรืออะไรก็ตามจากนั้นเนี่ยก็ไปลองดูซิว่าคนที่อยากใช้แบบเราเนี่ยมีใครบ้าง
ลดก่อน อ่า ครับ
อ่าแล้วไงฮะแล้วมันจะเกิดรายได้ยังไงต่อ
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับก็เมื่อเราไปดูคนรอบตัวเราซึ่งทุกคนก็มีโทรศัพท์มือถือเหมือนกัน
อืม
ทุกคนก็ต้องการความสะดวกสบายเหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วทุกคนก็ต้องการโอกาสจะทำธุรกิจเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ชักชวนเขาเข้ามานะครับ
อืม
ใช้ระบบนี้ภายใต้เราเป็นผู้แนะนำ
ครับ ครับ
เมื่อเราเป็นผู้แนะนำปุ๊บนะมันก็จะเกิดการตลาดที่เรียกว่า เอ็ม แอล เอ็ม
ครับ
เกิดขึ้นนะฮะการตลาดแบบ
ครับ
Multi Level Marketing เกิดขึ้นนะครับการที่เราแนะนำเข้ามาเนี่ยเขาได้ใช้
ครับ
เทคโนโลยีปุ๊บเนี่ย เมื่อบริษัทมีการขายระบบ ไอ ที เอส ออกไป นะครับบริษัทก็เอากำไร
อืม อืม
กลับมาจ่ายเป็นคอมมิชชั่น
อืม
ให้กับสมาชิกที่เป็นผู้แนะนำด้วย
อืม อืม
เขาก็จะมีเงินที่อยู่ใน iBox เกิดขึ้น
อืม
นะฮะเขาก็สามารถเอาเงินใน iBox เนี่ย
อ๋อคือถ้าบอกแล้วคนเข้ามาสนใจเงินก็ที่รายได้ก็ได้ก็จะเข้ามาอยู่ใน iBox อีกอ่าแล้วไงอีก
ใน iBox ด้วยใช่เขาก็สามารถเอาเงินใน iBox เนี่ยไปเติมเงินมือถือหรือไปทำอื่นได้ด้วยหรือถ้ามันมีเยอะสามารถถอนออกมาเป็นเงินสดได้ด้วย
อืม อืม อ๋อถอนเงินจาก iBox มาเป็นเงินสดให้ตัวเองด้วย
ได้ด้วยครับผ่านทางธนาคารใช่ครับ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคราวนี้รูปแบบของ Network Marketing ก็คือว่าเมื่อเรามีการชวนเพื่อนเรา
อืม
เพื่อนเราไปชวนต่อ
ครับ
ใช่ไหมเขาก็มีคนที่เขารู้จักที่ใช้มือถือเหมือนกัน เราก็ได้ด้วย
ครับงั้น
เพราะนี่ถือว่าเป็นลิขสิทธิ์ของเรา
ผมผมผมคิดว่ามันก็เป็นระบบง่ายๆนะเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องไปเหมือน เอ็ม แอล เอ็ม ที่เราเห็นกันคือเขาต้องไปซื้อสินค้ามาแล้วก็ไปขายสินค้า
อ่ะ ลอง
แต่ของคุณเคนนี่คือง่ายๆกว่าก็คือว่าโทรศัพท์ที่ใช้อยู่ทุกวันนี้ถ้ามันเป็นระบบเติมเงินก็ไปเข้าสมัครสมาชิกมีเงินอยู่ในบล็อกไปบอกคนอื่นถ้าเขาอยากใช้ระบบนี้เวลาเขาเติมเงินเราก็ได้สตังค์มาใส่อยู่ในบล็อกของเราด้วย
ครับผมอ่าอันนี้คือหัวใจเหมือนกันนะครับว่าการจะสร้าง
อืม
network เนี่ยนะครับว่าเราใช้อะไรในการสร้าง network เครื่องมือของเราใช้ระบบ
อืม
ในการสร้าง network เครื่องมือที่เราสร้างขึ้นมันจึงมีประสิทธิภาพไง
อืม
มันจึงทำให้ มันเป็นธรรมชาตินะครับว่าวันนี้เราไม่ต้องไปบังคับใครให้ใช้มือถือ
แล้วแล้วจริงๆแล้วไอ้ระบบที่เติมเงินจากการใช้ปัจจุบันหรือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่นะครับจริงๆแล้วมัน มันทำให้คนอยู่รอดได้จริงเหรอในแง่ของรายเดือนแล้วมันจะพอเหรอฮะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราต้องคิดในมุมมองเองว่า ธุรกิจโทรศัพท์มือถือวันนี้นะครับ volume ของการใช้มือถือปัจจุบันนะฮะมีคนใช้โทรศัพท์มือถือเก้าสิบกว่าล้านเลขหมาย
อืมมากกว่าประชากรไทยอีก
มากกว่าประชากรไทยนะครับนะครับ
อืม
เก้าสิบกว่าล้านเลขหมายซึ่งค่าเฉลี่ยเลขหมายหนึ่งนะครับจากการสำรวจเนี่ยประมาณสี่ร้อยบาทต่อเดือน
อืม
นั่นหมายว่าเดือนหนึ่งมีคนใช้มือถือประมาณเกือบ สี่หมื่น ล้าน
ทั้ง postpaid ทั้ง
ต่อเดือน
prepaid
อ่าใช่ครับลองคิดดูแล้วครับว่าผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับ จากโอเปอเรเตอร์ที่จ่ายคืนมาให้กับผู้ที่ทำธุรกิจรับเติมเงินเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
หมายถึงว่าไอ้ที่เขาขายกันตามร้านค้าเนี่ยเขาจะได้ส่วน
ที่เขารับเติมเงินเนี่ยใช่ครับ
เขาเรียกส่วนลด
ส่วนลด
สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าแล้วไงครับ
ลอง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คูณด้วย สี่หมื่น ล้านครับ
อืม
นั่นหมายถึงว่าเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยมีผลประโยชน์เกิดขึ้นพันกว่าล้าน
พันสองร้อย
พันสองร้อยกว่าล้าน
อืม
พันสองร้อย พันสองร้อยล้านซึ่งเงินก้อนนี้ไม่เคยตกถึงผู้บริโภคเลย
อืม
จริงไหมฮะเราก็ใช้ไป
อืม
นะครับเราเติมมาสิบปียี่สิบปีแล้วเราก็เดินกลับบ้านมือเปล่าแต่วันนี้เนี่ย
อืม
Top Up Tourist เนี่ยเอาเงินก้อนเนี่ย นะครับกลับมา
อืม
จ่ายคืนสู่สมาชิกด้วย
อืม
นะครับนั่นหมายความว่าวันนี้คุณเติมเงินมือถือ มันไม่ได้เป็นแค่รายจ่ายอย่างเดียวแล้วคุณมีสิทธิ์จะรับรายได้ที่เกิดขึ้นจากใครครับจากเครือข่าย
อืม อืม
ที่คุณสร้างขึ้น
อืม
นะครับถ้าคุณสร้างเครือหนึ่งปีผ่านไปเนี่ยคุณมีเครือข่ายเกิดขึ้นหนึ่งแสนคนหนึ่งล้านคน
เครือข่ายก็ไม่จำเป็นจะต้องมาซื้อสินค้าอะไรอีกถูกไหมฮะ
ไม่จำเป็นครับเขาก็ใช้มือถือเติมเงินปกติ
เขาก็มีชีวิตของเขาเป็นปกติเลย
เขาของเขาครับเขาก็เติมเงินเขาอยู่ที่ไหนเขาก็กดเติมเงินตัวเองได้
อืม
เรานึกภาพว่าถ้าคุณมีสมาชิกอยู่หนึ่งล้านคน
ครับ
นะครับทุกคนแค่เติมคนละร้อย นะครับยอดเติมต่อเดือนของคุณขององค์กรคุณก็ร้อยล้าน
อืม
ร้อยล้านลองเอาผลประโยชน์คืนนะเอา สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คูณร้อยล้าน
อืม
เห็นไหมฮะสามล้านห้าแต่ในแผนการตลาดของเราเนี่ยเราเอาไอ้
อืม อืมสามล้านห้า
สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจ่ายคืนให้กับสมาชิกในรูปแบบของเครือข่ายเป็นชั้นๆด้วย
อืม
ตามแผนการตลาด
อืม
เราจ่ายเก้าชั้นชั้นละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
แปลว่าไปแนะนำไม่มีเป็นชั้นอีก
นี่อีกนะครับ network ที่เราสร้างขึ้นเนี่ยเขาเติมเงินนะครับไอ้
อืม
สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันถูกส่งกลับมาถึงเราด้วย
อืม
ชั้นละชั้นละชั้นละสลึงชั้นละศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
เก้าชั้นนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราร้อยล้านคูณด้วย
อืม
ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เราเองก็แค่เติมเงินตัวเองแค่ร้อยเดียวแต่เราจะมีรายได้ สองแสนห้าหมื่น ต่อเดือน
อืม
เดือนนี้เราทุกคนเติมคนละร้อยเราได้สองแสนห้า
ตอนนี้มีคนทำอย่างนี้ได้หรือยังฮะ
มีครับมีครับตอนนี้ก็มีคนที่มีรายได้เกิดขึ้นเดือนหนึ่งนะครับสองหมื่นสามหมื่นบาทแล้ว
อืม
จากการเติมเงินอย่างนี้ครับเฉพาะการเติมเงินนะครับ
อืม โดยที่ไม่ต้องเอาเงินไปซื้ออย่างอื่นเลย
ไม่เลยครับไม่เลยครับแค่รายได้จากการเติมเงินอย่างเดียวเลยครับก็มีหลักเป็นหลายหมื่น
ทีนี้ก็เกิดคำถามว่าแล้วตอนนี้สมาชิกของ Top Up to Rich มีประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้เรามีสมาชิกอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้าน
คน
คนครับ
หรือเครื่อง
อ่าประมาณนั้น ล้านกว่าคนแล้วครับโดยเฉลี่ยครับ
ล้านคนอืม
ประมาณล้านกว่าคน
ซึ่งอันนี้นี่ได้ข่าวว่ามีการจะขยายไปต่างประเทศอีก
ใช่ครับก็เรามีโครงการว่าเราจะขยายให้ ครอบคลุม เอ อี ซี สิบประเทศภายในสองปีนี้
คือตอนนี้ระบบอะไรก็ได้ทั้งนั้นเหรอฮะ
ใช่ครับ ระบบ ไอ ที เอส สามารถเชื่อมต่อกับโอเปอเรเตอร์ได้ทุกๆโอเปอเรเตอร์
อืม
อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เพียงแค่ไปเปิด contract เปิดบริษัทในประเทศนั้นๆนะครับแล้วก็
อืม
contract กับโอเปอเรเตอร์ที่ประเทศนั้นๆเราก็สามารถที่จะสามารถให้คนในประเทศนั้นเนี่ย เติมเงิน
อ่า
มือถือที่ของเขาได้เลย เราจะเพิ่ม feature ความขีดความสามารถของระบบมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอย่างที่
อืม
เฟสหนึ่งของเราเนี่ยที่เกี่ยวกับเรื่องเติมเงินเนี่ยนะครับตอนนี้เราสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับเราสร้าง
อืม
network ของผู้คนมา ล้านห้าแสนเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตอนนี้เราก็เข้าสู่เฟสสอง
อืม
นะครับที่จะพัฒนา ให้มากขึ้นโดยที่สมาชิกไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่ม
อืม ใช้ชีวิตประจำวัน
ครับ
สมัครระบบ ไอ ที เอส เติมเงินแล้วก็ได้ส่วนลดเป็นขั้นต้นแต่ถ้าเกิดว่ามีคนอื่นที่เป็นเครือข่ายของเราเขาก็ใช้โทรศัพท์มือถืออยู่แล้วเขาเติมเงินเราก็ได้สตางค์
ครับ ใช่ครับ
จากส่วนลดคือไอ้สตางค์มันมาจากส่วนที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่บอกว่าปกติแล้วถ้าเราไปเติมเงินเนี่ยพวก
ครับ
dealer เขาจะได้
ถูกครับ
ก็เอาเงินจำนวนนี้มาหารแบ่งไปเรื่อยๆถูกไหมครับแล้วแล้วจริงๆแล้วมันผิดกฎหมายไหมหรือว่ามันได้รับการรับรองเห็นเขาบอกว่าเรื่อง
ครับ
เอ็ม แอล เอ็ม มีหลายเจ้ามากที่ที่ไม่ได้รับการยอมรับหรือผิดกฎหมาย
อ่าใช่ครับก็ ของเราเองถือว่าเป็นบริษัทแรกเลยนะครับที่ได้รับใบอนุญาตขายตรงจากสคบ นะครับ
ใบอนุญาตขายตรง
ใบอนุญาตขายตรงเลยนะครับเพราะว่าการทำการตลาดแบบเครือข่ายและมีการจ่ายผลประโยชน์ในรูปแบบของเป็นชั้นๆเป็นแบบเครือข่ายเนี่ย ในกฎหมายไทยนะฮะจะต้องผ่านสคบ
อืม
แล้วก็มีใบอนุญาตขายตรงด้วยแล้วเราก็ถือว่าเป็นบริษัทแรกที่เราสามารถที่จะได้ใบอนุญาตขายตรงมาใน ในในในฐานะที่ว่าสินค้าของเราเนี่ยคือแอปพลิเคชัน
อืม
ซอฟต์แวร์แอปพลิเคชัน ไอ ที เอส ซึ่งปกติแล้วเนี่ยใบอนุญาตขายตรงเนี่ยจะถูกออกให้กับบริษัทที่มีสินค้าประเภทอุปโภคบริโภคซะส่วนใหญ่
อืม ครับ
แต่เราถือว่าเป็นบริษัทแรกเลยที่สามารถที่จะพิสูจน์นะครับให้กับทางหน่วยงานราชการได้เห็นว่า ไอ ที เอส ของเราเนี่ยมันก็คือสินค้าตัวหนึ่งเหมือนกับระบบปฏิบัติการ
อืม
Windows ของ Microsoft เลย
อืม อืม
อย่างเงี้ยครับ สินค้าเรามีมูลค่า
แล้วแล้วส่วนของอ่าตัว องค์กรพอได้ได้สคบแล้วเนี่ยยังมีเงื่อนไขอะไรอีกไหมฮะที่ผู้ใช้จะต้องปฏิบัติตามหรือว่าไม่มีละก็ใช้งานได้เลย
อ๋อครับผมเเราก็เนื่องจากใบสคบเองนะครับกฎหมายขายตรงก็มีกรอบ
อืม
นะครับในการที่จะให้ปฏิบัติตามนะฮะเราก็ทำตามกรอบกฎหมาย ของสคบ
คือเรียกว่าเชื่อมั่นได้ว่าถ้าเกิดเข้าไปในระบบนี้แล้วเนี่ยสามารถที่จะได้มีรายได้จริง
ครับ
และไม่ผิดกฎหมายด้วยถูกไหมฮะ
ต้องครับนี่คือหัวใจสำคัญนะครับเพราะว่าการสร้างการทำเครือข่ายนะครับที่จะต้องชักชวนผู้คนเข้ามาจำนวนมากเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องมีมีความรับผิดชอบ
อืม
นะครับจะต้องมีความรับผิดชอบต่อผู้คนเพราะว่าคนจำนวนมากเนี่ย ฝากอนาคตฝากชีวิตไว้กับพวกเราแล้วเพราะฉะนั้นถ้าผู้ประกอบการเองเนี่ยขาดจิตสำนึกขาดความรับผิดชอบหรือทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เลี่ยงกฎหมายซึ่งมันเป็นความเสี่ยงที่จะก่อให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นด้วยเนี่ยมันไม่ใช่แค่เสียหายแค่บริษัท ชีวิตของผู้คนจำนวนมากจะเสียหายไปด้วยเพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญของบริษัทเลยก็คือคำนึงถึงเรื่องของ ธรรมาภิบาลเรื่องของการทำธุรกิจอยู่ในกรอบของกฎหมายเพราะฉะนั้นตลอดเวลาที่เราดำเนินธุรกิจมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ นะครับเรา ยึดหลักกฎหมาย
อืม
เป็นอันดับหนึ่งเลย
อืม
อย่างนี้ครับ
ฉะนั้นตอนนี้มีสมาชิกหนึ่งล้านห้าเป้าหมายของคุณเคนในฐานะ ซี อี โอ ที่ระบบนี้มันทำงานได้จริงอะไรจริงเนี่ยมองภาพอนาคตของธุรกิจนี้ว่าไงบ้าง
ครับ อนาคตนะครับ ธุรกิจเราเนี่ยครับเติบโตไปทั่วโลกแน่นอนนะครับเราจะเป็นเทคโนโลยีของคนไทย
เพราะทานโทษที่ที่บอกว่าใช้ระบบใดก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับเติบโตไปทั่วโลก
แล้วจะจะมีขยายงานมีวิสัยทัศน์ในการขยายงานไปยังไงต่อฮะ
ก็ปีหน้าเนี่ยนะครับเอ้ยเดือนหน้าเนี่ยครับคาดว่าเราจะสามารถเปิดที่ประเทศกัมพูชา
อืม
ได้เรียบร้อยแล้ว
เพื่อนบ้านก็จะใช้
เพื่อนบ้านเราก็จะใช้นะครับ
แล้วจะขยายไปยังสินค้าอื่นๆอีกด้วยไหมฮะ
อ่าใช่ครับ เฟสที่สองของเราเนี่ยแหละครับที่พูดถึงนะครับก็คือเรา หลังจากที่เราสร้าง network ของผู้บริโภคเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับหลักการตลาดง่ายๆก็คือว่า เมื่อเราสร้าง network ของผู้บริโภคปุ๊บเนี่ยซึ่งมีผู้บริโภคเป็นล้านๆคนเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เริ่มเปิดที่จะให้ partner เข้ามาเชื่อมต่อกับระบบของเรา
อืม
นั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่าวันนี้เนี่ยไม่ว่าธุรกิจใดก็แล้วแต่เล็กกลางใหญ่
อืม
เขาผลิตสินค้าหรือบริการมาสิ่งที่เขาต้องการก็คือจะผลักดันสินค้าเขาเนี่ยเข้าสู่ผู้บริโภค
อืม
แต่สิ่งที่เราต้องวางแผนก็คือวางแผนการตลาดการทำประชาสัมพันธ์
อืม
พี อาร์
อืม
โฆษณาต่างๆซึ่งต้องใช้งบประมาณมหาศาลแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า
อืม
feedback จะกลับมาเป็นยังไง
อืม
บางธุรกิจใช้เงินเป็นร้อยล้านเพื่อจะทำการโฆษณาแต่วันนี้เขาเข้ามาเชื่อมต่อกับระบบ Top Up to Rich ของเราทันทีปั๊บเนี่ยสินค้าบริการเขาเนี่ยจะถูกส่งต่อไปยังผู้บริโภคเป็นล้านล้านคนที่เป็นสมาชิก
อืม คือพูดง่ายๆตอนนี้มีเงินอยู่ใน
Top Up
box ถ้าเกิดว่ามี partner อยากจะซื้ออะไรก็กดโทรศัพท์ไปซื้อเลย
ถูกต้องครับ
อ๋ออยากจะเอาเป็นเงินสดก็ดึงเงินสดออกมา
ซึ่ง ใช่
เออ
อย่างตอนนี้นะครับเรามีหลายหลาย partner หลายท่านเนี่ยหลายรายเข้ามาร่วมกันเช่นเอเชียประกันภัย เข้ามาร่วมกับเราเป็น partner กับเรา ทุกคนมีรถที่ต้องก็ต้องซื้อพรบ
อืมอืม
ใช่ไหมฮะวันนี้ทุกคนสามารถซื้อพรบผ่าน ระบบ ไอ ที เอส ได้
อืม
ใช่ไหมฮะและแต่การซื้อพรบผ่าน ไอ ที เอส เนี่ยนะครับ บริษัทเอเชียประกันภัยเนี่ยนะครับก็จ่ายส่วนลด
อืม
refund คืนกลับมาให้เราเราเอาตรงเนี้ยนะครับ
อ๋อคือแนวคิด
คืนกำไรให้กับสมาชิกด้วย
แนวคิดก็คือว่า แทนที่จะไปเสียให้คนกลาง
ครับ
ที่เป็นตัวแทนเป็นร้านค้า
ครับ
ก็ผ่าน Top Up to Rich
ครับ
แล้วเสร็จแล้วไอ้ส่วนที่เป็นคอมมิชชั่นก็เอามาแบ่งกันว่าว่ากันอย่างนั้น
นะ ถูกต้อง ใช่
ฉะนั้นจะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไร
ก็เชื่อมได้
แสดงว่าตอนนี้สิ่งที่มองไม่ใช่แค่มองผู้ใช้แล้วเสียมองถึง partner ด้วยว่า
ต้องครับ
ใครอยากจะมี ช่องทางในการจัดจำหน่าย
ใช่
ถ้าเล็กเขาเล็กได้ไหมอย่างเงี้ยท่านผู้ชมหลายคนเป็น เอส เอ็ม อี เป็นอะไรต่างๆนานาเนี่ยมีคุณเคนมีวิธีการสกรีนว่าใครจะเข้ามาอย่างไงบ้าง
ครับ ก็ตอนนี้นะครับมีธุรกิจที่เป็นแฟรนไชส์
ครับ
นะครับหลาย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 รายก็เข้ามาเชื่อมต่อกับเราแล้วครับอย่างมีน้ำพันซึ่งเคยออกรายการ นะครับก็ก็มาร่วมกับเราก็มาเป็น partner กับเราเขาสามารถขายแฟรนไชส์ผ่านระบบเราได้
อืม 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 อืม
รวมทั้งสามารถขายเครื่องดื่มต่างๆเหล่านี้นะครับร้านกาแฟ
อืม อืม
ก็สามารถจะซื้อผ่านแอปพลิเคชันเราได้ นะครับวิธีการเนี่ยนะครับเราสร้างแอปพลิเคชันมานะครับสมาชิก
อืม
Top Up to Rich เนี่ยนะครับเวลาเดินไปไหนนะครับก็จะเห็นเห็นร้านค้าเหล่านี้ที่มีติดป้าย ที ทู อาร์ Shop and Pay เกิดขึ้นนะครับที่ร้านนั้นสมาชิกสามารถเดินเข้าไปร้านนั้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะซื้อสินค้าแล้วก็จ่ายผ่านแอปพลิเคชันได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้เงินสด
อ๋อต่อไปไม่ต้องไม่ต้องพกสตางค์เลย
ไม่ต้องพกสตางค์ครับ
ถือโทรศัพท์มือถือมีเงินอยู่ในบล็อกอยู่แล้วกดจึ้ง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 
ถูก ครับ แล้วก็จ่ายผ่านได้เลย
แล้วก็จ่ายเงินแล้วก็เอากาแฟมากิน
ต้อง ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กร้านใหญ่ได้ครับ
แล้วได้ส่วนลดเปล่าแล้วได้ส่วน ได้ส่วนลดอีก
ซึ่ง ร้านค้าเหล่านั้นที่มาเป็น partner กับเราเนี่ยนะครับเขาก็จะให้ส่วนลดกลับคืนมานะครับแล้วแต่ครับ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยกตัวอย่างอย่างร้านอาหารทั่วไปที่เราไปเป็นสมาชิกซื้อบัตรสมาชิกเนี่ย เขาให้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
คือเรียกว่าชีวิตไม่ต้องไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรใหม่เลย
สมาชิก ไม่ต้องนะครับ
อยากกินกาแฟก็ไปกินกาแฟจะเติมเงินในโทรศัพท์มือถือก็เติมเงินโทรศัพท์มือถือ
ใช่
จะไปซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคก็ไปซื้อ
ใช่ครับ
แต่เพียงแต่ว่าวิธีการมันมันเปลี่ยนไปจากควักกระเป๋าหยิบเงินสดแล้วจ่ายสตางค์
ครับ ต้องครับ
ก็กลายเป็นว่ากดบนโทรศัพท์มือถือหลังจากที่เป็นสมาชิกของ Top Up to Rich แล้ว
ครับ
ท้ายที่สุดก็คือส่วนต่างที่เกิดขึ้นมันก็จะถอยกลับมาที่เราด้วยฉะนั้นก็คือเป็นการประหยัดในแต่ละเดือนแล้วก็มีรายได้ด้วย
ใช่
อืม
แล้วคิดดูครับเขาไม่ได้แค่รายได้ส่วนลดของตัวเองนะครับแต่เขาได้รายได้ส่วนลดของคนในเครือข่ายที่เขาสร้างขึ้น
อ๋อเข้าใจ
กลับมาหาเขานะครับ
คือคือคือไม่ใช่เฉพาะตัวตัวเราเองคนเดียวฉะนั้นทุกคนที่เขาใช้จ่ายมันก็จะเป็นกลับมาเป็นชั้นๆอ๋อ
ไม่ใช่เฉพาะตัวครับ กลับมาเป็นชั้นๆแล้วลองคิดดูว่าถ้าคุณมีเครือข่ายเกิดขึ้นสักหนึ่งล้านคน
ครับ
ทุกคนแค่เติมเงิน ซื้อน้ำดื่ม
อืม
เติมน้ำมัน
อืม
เติมแก๊สนะครับซื้อตั๋วเครื่องบินหรือว่า ไปช้อปปิ้งที่ไหนก็แล้วแต่นะครับหรือแม้แต่ทานอาหารตามร้านอาหารทั่วไปที่เราไปเชื่อมต่อแล้วเนี่ยนะครับ ส่วนลดต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับจะถูกจ่ายกลับคืนมาถึงเรา
อืมเจ้าของธุรกิจก็ง่ายขึ้นเพราะว่าเขาถ้าเกิดเขามีลูกค้าแน่ชัดไม่จำเป็นจะไปจ่ายเงินเยอะๆทำโฆษณาใหญ่ๆเพราะว่ามันเป็น
ต้องใช่ครับ
วิธีการทำการตลาดที่วิ่งตรงถึงผู้บริโภคเลย
ต้องครับ
แล้วรู้เช็คได้ไหมครับว่าสมมติเจ้าของสินค้าผมเป็นเจ้าของสินค้าผมไปฝากคุณเคนขายบอกว่าอ่ะคุณเคนเอาส่วนลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะ
ครับ
ผมจะรู้ไหมว่าสินค้าผมขายเนี่ยในกลุ่มไหนเป็นใครบ้าง
รู้เลยครับก็คือทุกอย่างมันจะเป็น real time หมดเลยครับคือยกตัวอย่างเช่นตอนนี้บริษัทเนสเล่นะครับ
ครับ
ซึ่งผลิตน้ำดื่มเพียวไลท์กับมิเนเล่ก็เอาน้ำดื่มเพียวไลท์กับมิเนเล่มาเข้าร่วมกับระบบนะครับซึ่งตอนนี้สมาชิกของออฟฟิศเนี่ยสามารถกดแอปพลิเคชันสั่งซื้อน้ำดื่มได้เลยซึ่งราคาที่ซื้อเนี่ยครับโหลหนึ่งหกสิบบาทเท่ากับซื้อตามสรรพสินค้าทั่วไปเลย นะครับซื้อตามห้างทั่วไปเลยแต่การสั่งซื้อแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็เสียเงินเท่าเดิม
อืม
แต่เขาไม่ต้องเดินไปห้างไปหิ้วน้ำกลับบ้านเพราะเนสเล่เนี่ยเขาจะจัดส่งน้ำไปถึงบ้าน
อ๋อซื้อปุ๊บเขาจัดส่งน้ำมาถึงบ้านแล้วแล้วก็มีส่วนลด
จะส่งน้ำถึงบ้านเลย มีส่วนลดด้วยเนสเล่ให้ส่วนลดกลับมาด้วย
อืม
แล้วเอาส่วนลดตรงนี้จ่ายกลับคืน
อืม
ให้กับสมาชิก
อืม
อีกต่างหากแล้วลองคิดดูนะครับมีใครบ้างไม่กินน้ำจริงไหมว่าทุกคนก็จะกินน้ำแต่ทุกคนจะเลือกกินน้ำจากระบบของเรา
อืม อืม
เพราะกินแล้วได้รายได้ด้วย
อืม
เขาก็จะบอกต่อ
อืม
จริงไหมครับลองนึกดูแล้วครับว่าสำหรับผู้ประกอบการ สิ่งที่เขาจะได้ก็คือทันทีที่เขาเชื่อมระบบกับเราเนี่ยเขาได้ฐานของผู้บริโภค
อืม
เป็นล้านล้านคนแล้วไม่ใช่ผู้บริโภคธรรมดาเป็นผู้บริโภคที่เขาซื้อแล้วมีกำลังซื้อด้วยขณะเดียวกันเองเนี่ยผู้บริโภคเหล่านี้เนี่ยเวลาที่เขาออกไปขยายธุรกิจ เขาก็ต้องไป present นะครับให้กับกลุ่มเป้าหมาย
แล้วแล้วถ้าท่านผู้ชมสนใจ อยากจะเข้าไปดูรายละเอียดก่อนอาจจะยังไม่สมัครแต่เข้าไปดูรายละเอียดก่อนมีไปดูได้ที่ไหนบ้าง
เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปอัพทูริส ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ครับ
ก็คือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ท็อปอัพ
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ ครับ
T O P
T O P U P
U P แล้วก็เลขสอง
ก็เลขสองแล้วก็ R I C H
R I C H
ดอท ซี โอ
C O
ดอท ทีเอช
T H
ครับผม
ในนั้นจะมีรายละเอียดบอกวิธีการว่าจะทำยังไงบ้าง
พอมีบอกครับ ใช่ครับ
อ๋อแล้วทางเว็บไซต์นี่ เปิด Facebook เปิดอะไรด้วยไหมครับ
มีครับในเรื่องของทางโซเชียลเนี่ยก็เราก็มีทั้งห้อง Facebook มีห้อง ไลน์ เหมือน
คือเผอิญผมลองก่อนที่จะมาสัมภาษณ์คุณเคนผมเข้าไปดูใน
อย่าง
Facebook เห็นมี Facebook ว่า Top Up to Rich หลายหลายอันมากอันมันมันคืออันไหนแน่
จริงๆแล้วนี่ครับเนื่องจากว่า เราเป็นธุรกิจที่เป็นรูปแบบของเครือข่าย
ครับ
สมาชิกเองเนี่ยครับเขาเขาก็ทำการตลาด
อ๋อสมาชิกก็ไปทำการตลาดเขาเอง
นะครับ ทำการตลาดของเขาด้วยนะครับซึ่งก็เลยใช้เขาก็จะใช้คำว่า Top Up to Rich ด้วย
อืม
นะครับแต่ถ้าเป็นของส่วนของบริษัทเองเนี่ยก็จะมี จะมี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ตามหลัง
อืมงั้นเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าอยากจะไปดูว่าตัวต้นของบริษัทอยู่ที่ไหนก็ไป ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิล ดอท ท็อปอัพทูริช ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ครับผม
ก็จะเจอใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่
มีว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะฮะเราแค่ใช้ชีวิตประจำวันแล้วเราก็ซื้อของแบบประจำวันนะครับแล้วก็ผ่านระบบที่เกิดขึ้นก็จะทำให้เราได้ทั้งส่วนลดและถ้าเกิดว่าเราขยายเครือข่ายได้เราก็สามารถจะได้สตางค์กลับมาอยู่ในกระเป๋าของเราที่เขาเรียกว่า iBox ใช่ไหมครับถอนเป็นเงินสดก็ได้เอาไปซื้อสินค้าอื่นก็ได้นะครับผมคิดว่า ตัวของระบบหรืออะไรต่างๆนานาก็มีความปลอดภัยพอสมควรนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยท่านผู้ชมคงได้เห็นว่าการทำงานที่สามารถที่จะสร้างเครือข่ายขยายระบบและก็ถูกต้องถูกกฎหมายด้วยเนี่ยนะครับ Top Up to Rich เขาก็ทำกันได้นะครับแล้วก็ใครสนใจก็เข้าไปอย่างที่ว่านะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ท็อปอัพทูริช ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับวันนี้ผมกับคุณสวัสดิ์เนี่ยคุณเคนเนี่ยนะครับก็คงต้องขอลาไปก่อนเราพบกับตลาดรายการตลาดนักคิดนักคิดการตลาดทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกาทางช่อง Smart เอ่อ เอส เอ็ม อี True สี่สิบเก้า นะฮะเราเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับตอนนี้เป็นช่อง สี่สิบเก้า นะครับแฟนประจำก็คงจะบิดมาเดี๋ยวหาไม่เจอนะครับก็หาไปดูที่ช่อง True สี่สิบเก้า ได้นะครับวันนี้ก็กราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน